สวัสดีครับเรื่องดังหลังข่าวกับผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังดูเราทั้งทางทีวีช่อง สอง NBT2HD และที่รับชมผ่านทางเพจ Facebook นะครับเพจ Live NBT2HD ครับเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับเราได้ตลอดทั้งรายการได้เลยนะครับคุณผู้ชมฝนตกที่ไหนยังไงมาบอกข่าวกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้บ้านเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่องเลยครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ต้องอย่าลืมครับพกร่มติดตัวไปด้วยจะดีที่สุดนะครับ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชมพยากรณ์อากาศว่าร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนกำลังปานกลางเนี่ยพาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และอ่าวไทยนั้นมีกำลังปานกลางด้วยครับลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับจะทำให้ประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องเลยครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่ภาคเหนือครับภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตกทุกเย็นเลยขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวครับระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับน้ำท่วมฉับพลันแน่นอนครับน้ำป่าไหลหลากอาจจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรขับขี่ยวดยานผ่านไปผ่านมาบริเวณฝนตกฟ้าคะนองต้องขับด้วยการไม่ประมาทนะครับขณะนี้ครับหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคเหนือภาคอีสานกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่เรียกว่าฝนตกต่อเนื่องซึ่งทำให้น้ำท่วมในหลายจุดบางพื้นที่นั้นฝนตกหนักที่สุดในรอบปีอย่างที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คุณผู้ชมที่นั่นครับฝนตกหนักวัดได้ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับทำให้มีน้ำไหลลงสู่เขื่อนลำตะคองแล้วก็ไหลไปที่น้ำตกเหวสุวัตตามภาพนี่นะครับไหลมาเยอะจริงๆครับจนต้องสั่งปิดน้ำตกเหวสุวัตครับ ส่วนบางพื้นที่คุณผู้ชมครับเส้นทางคมนาคมนั้นถูกตัดขาดครับเนื่องจากเกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างที่ขอนแก่นครับทางอีสานนะครับบริเวณทางหลวงสายอำเภอน้ำพองมุ่งหน้าไปถนนมิตรภาพถนนเกิดการทรุดตัวยาวประมาณสิบสองเมตรนะครับเหลือให้รถวิ่งเพียงแค่เลนเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับซึ่งเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงที่หนึ่งต้องมาช่วยกันครับเร่งติดตั้งสะพานแบริ่งครับเป็นการชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนนั้นสัญจรผ่านไปผ่านมาได้อย่างสะดวกขณะที่ชาวบ้านครับคาดว่าเป็นเพราะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้แรงน้ำแรงดันน้ำนะครับซึ่งไหลผ่านท่อใต้ถนนนั้นเคลื่อนตัวจนอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ถนนทรุดพังตามภาพที่เห็น จากสถานการณ์ดังกล่าวคุณผู้ชมหลายหน่วยงานนะฮะเขาผนึกกำลังกันนะครับทำงานเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างกระทรวงคมนาคมครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสั่งการเลยครับไปถึงหน่วยงานในต้นสังกัดในสังกัดของคมนาคมติดตามสถานการณ์และคอยรายงานผลกระทบจากน้ำท่วมจากอุทกภัยในแต่ละพื้นที่หลังจากมีฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำป่าไหลหลากในภาคเหนือภาคอีสานในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับได้ให้ติดตั้งครับป้ายเตือนป้ายแนะนำเส้นทางเสี่ยงบริเวณสายทางที่ได้รับผลกระทบมีการจัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดคอยช่วยเหลือดูแลประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรวมทั้งมีการตั้งก็คือมีการเปิดศูนย์ Command Center ภัยพิบัติกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการสั่งการรับแจ้งเหตุและประสานข้อมูลการสนับสนุนระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยสำหรับผู้ประสบเหตุอุทกภัยคุณผู้ชมสามารถนะครับขอรับความช่วยเหลือมีสายด่วนครับโทรศัพท์ หนึ่งสามห้าหก ของกระทรวงคมนาคม หนึ่งห้าแปดหก กรมทางหลวง หนึ่งหนึ่งสี่หก กรมทางหลวงชนบทโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยครับฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องในทั่วทุกพื้นที่ของภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงรายครับน้ำจากเทือกเขาดอยนางแลนั้นไหลบ่าเข้าทั่วหมู่บ้านละแวกดังกล่าวนะครับนอกจากนี้ยังเอ่อล้นถนนสายหลักอย่างถนนพหลโยธินด้วย นี่คือภาพหมู่บ้านในตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายครับเป็นภาพเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับหลังจากมีฝนตกหนักทำให้น้ำจากเทือกเขาดอยนางแลนั้นเอ่อล้นไปตามลำน้ำสาขาสายต่างๆนะฮะรวมถึงไหลเข้าท่วมถนนเข้าท่วมไปถึงบ้านเรือนในชุมชนทำให้ชาวบ้านนั้นต้องพากันขนของหนีน้ำกันจ้าละหวั่นเลยครับนอกจากนี้ครับน้ำที่เอ่อล้นยังทำให้ร้านรวงร้านอาหารบางแห่งที่เขาสร้างเป็นเพิงพักพิงนั่งกินข้าวเนี่ยนะฮะติดลำน้ำต้องหยุดให้บริการอันตรายนะครับต้องหยุดไปด้านเจ้าหน้าที่มีการแจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำครับต้องเพิ่มความระมัดระวังให้ถี่ถ้วนโดยสั่งให้เก็บข้าวของไว้บนที่สูงป้องกันอันตรายเพราะยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำป่าไหลบ่าลงมาเพิ่มเติมได้อีกเช่นเดียวกับบริเวณถนนพหลโยธินฝั่งตะวันตกขาขึ้นในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายผู้ชมตรงนั้นถูกน้ำท่วมจนใช้สัญจรได้เพียงแค่หนึ่งช่องทางจราจรเท่านั้นครับเรื่องนี้นายพุทธิพงศ์ศิริมาศท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านสั่งการไปเลยครับถึงเจ้าหน้าที่ต้องนำกำลังเข้าไปในช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบเหตุจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นซึ่งขณะนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วส่วนที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมครับคือเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบหก วันหวยออกที่ผ่านมาหลังมีฝนตกหนักแล้วก็ลมพัดแรงในเขตอำเภอเมืองเชียงรายนะครับทำให้ต้นไม้กิ่งไม้หักโค่นทับขวางถนนหมายเลขหนึ่ง ศูนย์สองสอง พื้นที่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลป่าอ้อดอนชัย ซึ่งจุดนี้ครับอยู่ใกล้กับปางช้างเผือกเชียงรายครับแอนมินิซูเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ปางช้างก็พาเอาพลายแดนสยามเชือกนี้แหละครับช้างแสนรู้นั้นออกมาช่วยครับมาร่วมกันชักลากต้นไม้ที่ทับขวางถนนโดยเฉพาะต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่ขวางทางอยู่ในเวลานั้นทำให้รถนั้นสัญจรผ่านไปได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมครับฝนที่ตกหนักก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากครับลงมาตามลำน้ำขานเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตอำเภอดอยหล่ออำเภอสันป่าตองชาวบ้านนับพันคนเลยนะครับติดอยู่ในบ้านครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำข้าวนำของนำข้าวห่อไปแจกจ่ายให้ความช่วยเหลือโดยสภาพบ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านศพอาวตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อซึ่งอยู่ในริมฝั่งแม่น้ำขานนะครับถูกน้ำท่วมขังระดับตั้งแต่ห้าสิบเซนไปจนถึงหนึ่งเมตรเลยคุณผู้ชมรถก็สัญจรไปมาเข้าออกไม่ได้ครับบ้านเรือนราษฎรมากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนั้นจมอยู่ใต้น้ำชาวบ้านหลายร้อยคนยังติดอยู่ในบ้านนะครับด้านว่าที่ร้อยเอกบรรพตวิหกเหินท่านนี้เป็นนายกเทศมนตรีตำบลสันติสุขนำเจ้าหน้าที่แหละครับมาติดตั้งเต็นท์อำนวยความสะดวกในทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับพร้อมนำเรือท้องแบนเพื่อเอาไปช่วยนำข้าวกล่องไปแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยผู้สูงอายุยังติดอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบางส่วนก็เดินลุยน้ำออกจากบ้านมาเอาข้าวกล่องเองเนื่องจากเรือท้องแบนในบางจุดก็เข้าไปลำบากนะครับนอกจากนี้พืชผลทางการเกษตรคุณผู้ชมโดยเฉพาะสวนลำไยจำนวนนับร้อยไร่นะครับยังจมอยู่ใต้น้ำด้วยเช่นเดียวกับทางด้านของชาวบ้านต้นแหนหลวงครับชาวบ้านต้นแหนน้อยแล้วก็ชาวบ้านทุ่งแป้งตำบลท่าวังพร้าวอำเภอสันป่าตองเชียงใหม่นี่แหละครับยังเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังถนนทางเข้าทางออกหมู่บ้านเป็นช่วงๆระดับน้ำบางจุดลึก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับบางบ้านระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วครับชาวบ้านเริ่มล้างทำความสะอาดคราบโคลนต่างๆแล้วก็ดินตะกอนที่ไหลมากับน้ำนะครับแต่ทั้งนี้ยังไว้ใจบ่ได้เด้อนะครับสถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อไปขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่เขาสรุปสถานการณ์หลังเกิดฝนตกในช่วงของวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมามีประชาชนได้รับผลกระทบไปแล้ว แปด อำเภอนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือนประกอบไปด้วยที่ไหนบ้างครับมาเช็คกันหน่อยที่อำเภอจอมทองครับน้ำแม่น้ำกลางก็เอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนสองฝั่งลำน้ำประกอบไปด้วยบ้านขวงเปาหมู่หกแล้วก็แม่กลางบ้านลุ่มหมู่สี่ที่อำเภอเชียงดาวหมู่ห้าบ้านแม่ยะตำบลแม่นะได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสิบหลังคาเรือนขณะนี้น้ำลดระดับลงแล้วนะครับที่อำเภอฝางผู้ชมมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดจำนวนสองจุดด้วยกันครับส่วนที่ตำบลเวียงแล้วก็อำเภอสันตาตำบลสันทรายนะครับคุณผู้ชมน้ำฝางเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนหลายหมู่บ้านรวมไปถึงพื้นที่ทางการเกษตรหลายไร่รวมทั้งพนังลำห้วยแม่หลักหมื่นนะครับแม่หลักหมื่นเนี่ยทรุดตัวเจ็ดแห่งแล้ว อำเภอชัยปราการครับน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนหมู่ที่หกบ้านห้วยม่วงตำบลปงตำเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮไปขุดทางน้ำเพื่อระบายน้ำขณะนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเช่นกันและก็สามารถสัญจรได้ปกติ อำเภอดอยเต่าครับฝนตกหนักทำให้ดินทรุดแล้วก็เกิดต้นไม้หักโค่นล้มปิดทางเข้าบริเวณถนนในหมู่บ้านชุมชนบ้านฉิมพลีโดยเจ้าหน้าที่ก็เคลียร์พื้นที่เปิดเส้นทางเรียบร้อยแล้วครับขณะที่บ้านหนองผักบุ้งตำบลบงตันครับน้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรบางส่วนอำเภอสะเมิงครับน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรในตำบลบ่อแก้วแล้วก็ตำบลยั้งเมินอำเภอแม่แจ่มครับแม่น้ำแจ่มนะฮะเริ่มล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำส่วนที่อำเภอฮอดครับน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านท่าข้ามลุ่มบ้านท่าข้ามใต้ตำบลท่าข้าม แต่ขณะนี้ครับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วซึ่งรายงานสถานการณ์นี้ครับยังไม่รวมในเขตอำเภอดอยหล่ออำเภอสันป่าตองที่บอกไปข้างต้นก่อนหน้านี้ครับ จากภาคเหนือลงมาดูภาคอีสานกันบ้างคุณผู้ชมครับหลายจังหวัดเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบจากฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องมาหลายวันนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นภาพน้ำตกตาดโตนฮะจังหวัดชัยภูมิคุณผู้ชมกระแสน้ำไหลแรงแล้วก็แดงขุ่นเป็นผลมาจากฝนที่ตกหนักติดต่อกันต่อเนื่องสามวันบนเทือกเขาภูแลนคาครับทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงมาครับบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนก็ประกาศห้ามเลยครับห้ามพี่น้องประชาชนลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ากระแสน้ำไหลแรงแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้ด้านนายนพวงศ์พฤกษชาติหัวหน้าเขตอุทยานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนครับเปิดเผยว่าฝนที่ตกหนักบนเทือกเขาภูแลนคาตลอดสามวันถือว่าตกหนักที่สุดในปีนี้เลยที่ผ่านมาน้ำตกตาดโตนเนี่ยยังไม่เคยมีน้ำป่าไหลหลากที่มีมวลน้ำไหลมาเร็วเหมือนครั้งนี้เลยครับพร้อมทั้งสั่งเจ้าหน้าที่เตรียมชุดเสื้อชูชีพต่างๆอุปกรณ์กู้ภัยกู้ชีพมั่นใจว่าหากเกิดน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นจะสามารถแจ้งเหตุและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างทันท่วงที ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในย่านตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมครับที่นั่นเป็นเขตเศรษฐกิจครับยังมีน้ำท่วมขังบางเส้นทางของถนนสายต่างๆหลังฝนตกหนักทำให้น้ำระบายไม่ทันนะฮะอย่างเช่นบริเวณถนนจากหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินทางไปยังบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นน้ำท่วมขัง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเลยครับทำให้รถยนต์บางคันนั้นจอดเสียอยู่กลางถนนเลยฮะขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็ต้องเดินลุยน้ำครับทั้งระดับน้ำที่อยู่ในระดับหัวเข่าเดินลุยน้ำออกไปทำงานครับในหลายหน่วยงานก็เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่แล้ว นอกจากนี้ครับถนนมะลิวันซอยเก้าซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างบ้านสีฐานออกไปหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีน้ำขังสูง สี่สิบ เซนติเมตรทำให้ชาวบ้านในซอยได้รับความเดือดร้อนต้องเดินลุยน้ำเข้าออกซอยเพราะว่ามีเพียงรถใหญ่หรือว่ารถยนต์ที่ยกสูงที่สัญจรผ่านไปมาได้เท่านั้นนะครับขณะที่คุณแม่แก้วครับคุณแม่ของพระเอกสุดหล่อณเดชน์คุกิมิยะครับได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับซึ่งคุณแม่ก็ได้อธิบายในอินสตาแกรมของคุณแม่เองโดยมีการโพสต์คลิปน้ำท่วมขังภายในบริเวณหมู่บ้านที่จังหวัดขอนแก่นนะในช่วงวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาซึ่งฝนตกหนักติดต่อกันยาวนานพร้อมกับบอกนะครับว่าเป็นข้อความด้วยแล้วก็ติดแท็กไปหาลูกชายพระเอกหนุ่มณเดชน์ด้วยบอกว่าหลังฝนหยุดค่ะนี่อธิบายภาพนะจะทำยังไงล่ะจ๊ะนะครับวันนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนี่คุณแม่โพสต์เป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นห่วงห่วงบ้านจังเลยซึ่งด้านแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังอกกำลังใจคุณแม่แก้วกันเป็นจำนวนมากเลยครับขอให้สถานการณ์น้ำขอนแก่นดีขึ้นเวลาฝนตกลงมาทีไรก็ไม่อยากให้ท่วมขังแบบนี้ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านก็เปิดเผยถึงสถานการณ์โดยรวมนะครับว่าปริมาณน้ำท่วมขังลดลงครับซึ่งทางปภ.ได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มขณะที่ชลประทานได้นำเครื่องผลักดันน้ำมาติดตั้งอีกสี่ตัวหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มคาดการณ์ว่า สองถึงสาม วันน้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติครับ
สถานการณ์ของจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากปริมาณน้ำที่ที่ตกลงมาเนี่ยต่อเนื่องกันตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็ทำให้สะสมในตอนกลางคืนพอถึงช่วงเช้าก็กระทบถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องการจราจร จุดหลักๆที่ประสบความเอ่อที่ที่ประสบภัยอยู่เนี่ยอย่างเช่นมอภาคตรงบริเวณโรงเรียนคนตาบอด แถวหมู่บ้านแถวคำไฮแถวศรีฐานอะไรต่างๆเนี่ย นะครับทุกจุดเนี่ย ได้แบ่งแยกหน้าที่กันทำแล้วก็ช่วยกันระดมเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่นะครับแต่เนื่องจากเนี่ยมันมีการเติมมาอยู่ในช่วง ช่วงช่วงช่วงเย็นเนี่ยนะฮะเป็นประจำทุกวันนะครับ อย่างวันนี้ก็เหมือนกันก็มีการเติมมานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเช็คกับทางอุตุเนี่ยถ้ายังเป็นไปตามแผนเดิมเนี่ยเราคาดว่า ไม่น่าจะเกินสองวันเนี่ยจุดหนักๆก็จะบรรเทาลง
สำหรับการช่วยเหลือด้านอาหารครับสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมคุณผู้ชมในหลายหมู่บ้านที่ขอนแก่นนั้นหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนเขาก็เร่งให้ความช่วยเหลือครับมีการจัดตั้งศูนย์อพยพแล้วก็จัดตั้งโรงครัวให้การช่วยเหลือเรื่องนี้นายวัฒนาช่างเหลาประธานสโมสรฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดพร้อมด้วยนายเอกราชช่างเหลา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขตสี่ของภูมิใจไทยครับมีนายชินกรแก่นคงในอำเภอน้ำพองนำนักกีฬาฟุตบอลครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาพากันเอาข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่น้ำดื่มเวชภัณฑ์ยารวมทั้งอุปกรณ์ประกอบอาหารสำหรับใช้ในโรงครัวพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่ประจำโรงครัวไปด้วยครับทำอาหารแจกจ่ายให้พี่น้องชาวบ้านที่ประสบภัยครับโอ้ยดีใจคักหลายครับขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจากสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเขาเร่งขนย้ายอุปกรณ์เครื่องผลักดันน้ำมาไว้ที่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำมูลที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับเพื่อให้พร้อมรองรับกับสถานการณ์น้ำหากเกิดเหตุสามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีช่วยระบายน้ำส่วนระดับน้ำในแม่น้ำมูลครับในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาผู้ชมน้ำหนุนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนตกประมาณวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรชาวบ้านที่ประกอบกิจการแพอาหารที่หาดคูเดือแล้วครับโอ้โหใครไปกินหมูหันที่นั่นนะครับที่บ้านทับไทยตำบลเจระแมอำเภอเมืองครับกุ้งเต้นก็แซบครับตอนนี้ สี่สิบ ร้านต้องเฝ้าระวังเตรียมขนย้ายสิ่งของแล้วก็ปรับระดับแพอาหารตามระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งบางรายนั้นต้องหยุดให้บริการจนกว่าระดับน้ำจะลดเข้าสู่ภาวะปกติครับ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดของภาคอีสานยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะที่อุบลราชธานีหน้าฝนฤดูฝนมาทีไรต้องติดตามที่นี่เพราะว่าน้ำในแม่น้ำมูลที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเองน้ำจากเขื่อนปากมูลที่กั้นระหว่างแม่น้ำมูลเองลงโขงเนี่ยรวมไปถึงเขื่อนสิรินธรตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วด้วยตอนนี้สถานการณ์ที่อุบลราชธานีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีคืนนี้ท่านโฟนอินสดๆร่วมกับรายการเรื่องดังหลังข่าวสวัสดีท่านผู้ว่าชลธีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าได้ยินไหมครับผม ตอนนี้ลองประสานสายดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าสภาพอากาศอย่างที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตลอดทั้งวันและเชื่อแน่ว่าในพื้นที่ภาคอีสานเองก็มีฝนตกโปรยปลายมาโดยตลอดด้วยนะครับ วันนี้สภาพอากาศหลายแห่งก็ต้องติดตามโดยเฉพาะในเรื่องของระดับน้ำแม่น้ำมูลเนี่ยก็มีการรายงานมาอย่างต่อเนื่องทางเทศบาลนครอุบลราชธานีรวมไปถึงศูนย์ที่ทางอุบลราชธานีจัดตั้งขึ้นมาก็จะได้เห็นว่ามีระดับน้ำที่เพิ่มสูง ครับพอน้ำเพิ่มสูงแบบนี้นะครับก็เป็นภาพจำเพราะว่าหลายคนเวลาดูหน้าฝนเราเห็นอุบลราชธานีวิกฤตในหลายครั้งตั้งแต่ปี หกสอง หกห้า มาจนถึงปีนี้เหมือนว่าจะไม่มีพายุเข้ามาใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างเห็นร่องฝนที่พาดผ่านแล้วมีฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันเนี่ยก็ทำให้มีน้ำปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่าลืมว่าอุบลราชธานีนั้นเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากทั้งแม่น้ำชีแล้วก็แม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำชีเนี่ยจะไหลลงมาทางอีสานตอนบนตอนกลางแล้วก็มารวมกับแม่น้ำมูลที่อุบลราชธานีน้ำชีจากทางร้อยเอ็ดยโสธรก็ไหลลงมาครับเห็นว่าในพื้นที่ลุ่มน้ำยังแถวเสลภูมิร้อยเอ็ดแถวยโสธรก็อ่วมพอสมควรปีนี้รวมไปถึงแม่น้ำมูลเป็นยังไงบ้างครับไหลจากอีสานล่างตั้งแต่โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็จะมารวมกับแม่น้ำมูลที่อุบลราชธานีดังนั้นอุบลราชธานีเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมน้ำของภาคอีสานเป็นแอ่งตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากุดก็คือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเวลาน้ำไหลมารวมกันพอไปเจอพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำมันจะไหลไปผ่านยากและที่สำคัญจะมีเกาะแก่งธรรมชาติที่เป็นเขื่อนธรรมชาติในแต่เดิมนั้นนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีการระบายให้เร็วเพราะว่าถ้าจะไปทำลายเกาะแก่งเหล่านั้นก็จะไปกระทบกับวิถีชีวิตของประชาชนไปกระทบกับเรื่องของการทำมาหากินวิถีชาวประมงได้ดังนั้นการผลักดันน้ำต้องมีศิลปะในการจัดการบริหารน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างอุบลราชธานีเองวันนี้ก็มีฝนโปรยปลายตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วเช่นเดียวกัน เช็คสายท่านผู้ว่าชลธีอีกครั้งสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับได้ยินไหมครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณปฏิพัฒน์ครับ
ครับท่านผู้ว่าครับวันนี้อุบลราชธานีเป็นยังไงบ้างครับมีฝนตกลงมาไหมครับ
ครับ ก็ก็มีฝนตกนะครับเอ่อในบางพื้นที่ครับ
ครับสถานการณ์โดยรวมที่อุบลเวลานี้แม่น้ำมูลเพิ่มขึ้นสูงแค่ไหนแล้วก็ทางจังหวัดเตรียมการรับมือยังไงบ้างครับ
ครับ ครับเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำมูลก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เมตรกทกนะครับ ก็จะต่ำกว่าระดับตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ แต่ว่าในช่วงนี้ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกหก ก็จะต่ำกว่าอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็จะเพิ่มขึ้นครับแต่ว่า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ครับมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงสุดในช่วงวันไหนแล้วทางจังหวัดเตรียมรับมือยังไงไปบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
เอ่อเท่าที่เท่าที่ประสานกับทางชลประทานนะครับเขาก็เป็นห่วงเรื่องของน้ำที่มาจากทางตอนเหนือ
ครับ อืม
ก็คือมาจากทางยโสธร คือข้างบนก็จะเป็นร้อยเอ็ดนะครับ เป็นร้อยเอ็ดเป็นยโสธรนะครับซึ่งก็จะมีน้ำ
ครับ ครับ
ที่ที่ฝนตกตกหนักไปไปช่วงสองสามวันที่ผ่านมาครับ ก็อาจจะลงมาสมทบนะครับก็จะทำให้
ครับ อืม
ระดับน้ำมูลอาจจะสูงเพิ่มสูงขึ้นครับแต่ว่าจะ สูงสุดในวันไหนก็คงจะจะบอกได้ยากอยู่เหมือนกันครับก็ขึ้นอยู่กับการไหลของน้ำมูลนะครับตรงแม่น้ำโขงแล้วก็ปริมาณน้ำที่จะมาเติมในวันต่อไปครับ
ครับ ครับ ชาวบ้านในพื้นที่อุบลราชธานีโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำเวลานี้มีพื้นที่ไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ทางจังหวัดดูแลยังไงบ้างครับ
ครับในในขณะนี้นะครับ ก็จะมีทั้งพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เรื่องของพื้นที่การเกษตรนะครับที่ที่ได้รับผลกระทบ
อืม
ในเรื่องของการดำรงชีพก็คือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับก็จะมีสองอำเภอด้วยกันครับก็คืออำเภอเมืองอุบลราชธานีกับอำเภอวารินชำราบครับในสองตำบลหกชุมชน ตอนนี้มีการอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วครับแปดสิบเอ็ดครัวเรือนสองร้อยหกสิบห้าคนครับ
ครับ
มีศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่ห้าจุดส่วนด้านการเกษตรก็ได้รับผลกระทบนะครับ
อืม
ในสี่อำเภอครับได้แก่อำเภอวารินชำราบม่วงสามสิบอำเภอเมืองแล้วก็เดชอุดมครับกระทบสิบสามตำบลสี่สิบหกหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรคาดว่าจะเสียหายประมาณ แปดพัน กว่าไร่ครับ ซึ่งก็มีการส่วนส่วนที่มีการอพยพก็มีการดูแลโดยทางเทศบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครอุบลราชธานีหรือว่าเทศบาลเมืองวารินชำราบแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นทางปภทางศูนย์ปภเขตสิบสามทางหน่วยทหารนะครับ
อืม
หน่วย กู้ภัยจิตอาสาครับเข้าช่วยกัน ที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ว่าหลายคนเป็นห่วงอุบลราชธานี เพราะว่าเราเห็นภาพน้ำท่วมเมื่อปี หกสอง และเมื่อปี หกห้า ก็มีน้ำท่วมสูงพอสมควร ปีนี้จะถึงขนาดนั้นไหมครับ แล้วก็ทางราชการนี้ดูแลทั่วถึงขนาดไหนบ้างครับ
ครับปีปีนี้ผมผมเรียนว่าเราเรามีมาตรการในการที่จะดูแลคือเป็นการป้องกันนะครับตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาเลยครับก็คือการเปิดบานระบายน้ำเขื่อนปากมูลนะฮะทั้งแปดบานเลยก็หมายความว่าเรามีการพร่องน้ำนะถ้าพูดง่ายๆเป็นการพร่องน้ำแม่น้ำมูลนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เพื่อที่จะรองรับมวลน้ำที่ที่จะมาฉะนั้นเราเราระบายมาตั้งแต่ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ประมาณเดือนกว่าแล้วก็ก็เป็นผลให้
อืม
ผลกระทบก็มีมีบ้างครับแต่ต้องเรียนว่าปีนี้เนี่ยเท่าที่ดูปริมาณฝนของอุบลราชธานีเนี่ยนะครับมากมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติครับ ค่าเฉลี่ยปกติของอุบลเนี่ยจะอยู่ที่
อ๋อ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรครับ
ครับ
ณปีนี้นะครับจนถึงปัจจุบันยังไม่ยังไม่หมดปีเลยครับ ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก
อืม
มิลลิเมตรแสดงว่าฝนฝนมีมากกว่าปี โดยค่าเฉลี่ยครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ได้ดีพอสมควรครับแต่ว่าเนื่องจากว่า
ครับ
น้ำน้ำจากตอนบนนะครับในแม่น้ำชีแล้วก็แม่น้ำมูลบางส่วนนะครับก็ก็มีปริมาณฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำก็มีผลกระทบต่อ แม่น้ำมูลด้วยครับ
ครับท่านผู้ว่าสุดท้ายอยากให้ท่านผู้ว่าพูดคุยกับพี่น้องประชาชนหน่อยครับติดตามข่าวกับทาง เอ็น บี ที อยู่ในเวลานี้ถ้าเกิดวิกฤตน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาหรือว่าน้ำขึ้นสูงแบบนี้ท่านผู้ว่าจะดูแลยังไงหรือว่าให้ประชาชนติดต่อผ่านทางไหนบ้างให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการทำงานจากภาครัฐนะครับ
ครับ ในในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็มีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์ของการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็ช่องทางสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับหรือถ้าพี่น้องเอ่อมีพบเหตุนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วนก็แจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางเทศบาลนะครับหรือสามารถโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็สามารถแจ้งแจ้งเหตุได้ครับ แต่ว่าในทางในทางการ ที่จะ ได้ติดตามสถานการณ์น้ำนั้นเราก็ทางราชการเราก็ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการแจ้งเตือนโดย ตลอดนะครับ ช่วงที่จะเกิดสถานการณ์ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะครับฝากส่งกำลังใจให้กับทีมงานที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับ ครับสวัสดี
ครับผม ครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับท่านชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเห็นสภาพการแล้วน่าจะมีการทำงานเชิงรุกครับท่านผู้ว่าบอกว่าเปิดเขื่อนปากมูลเพื่อระบายน้ำอ่านเกมไว้ล่วงหน้าแล้วว่าน้ำเหนือจะลงมาก็เป็นการบรรเทาการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำของอุบลราชธานีและก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้ติดตามข่าวสารของทางภาครัฐในการช่วยเหลือดูแลเตือนอะไรไปก็ขอความร่วมมือจริงๆครับไม่งั้นอาจจะเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤตขึ้นมาได้น้ำท่วมแล้วก็ถ้าไปยังทำสิ่งที่ไม่ ไม่เหมาะนะครับตามคำเตือนเนี่ยอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ส่วนภาคใต้คุณผู้ชมครับไปดูช่วงฤดูฝนครับแต่ละปีบางพื้นที่ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสก่อนหน้านี้ครับเคยประสบปัญหาท่วมจากคันกั้นน้ำรั่วครับจนน้ำไหลเข้าท่วมชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำการเร่งซ่อมแซมประตูพร้อมทั้งเตรียมแผนแก้ปัญหาระยะยาวเอาไว้ด้วยครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการปรับปรุงพนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสท่านกำชับไปถึงกรมชลประทานนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ครับต้องเฝ้าระวังจุดที่เป็นพนังกั้นน้ำซึ่งเคยชำรุดและมีการซ่อมแซมแล้วพร้อมกับย้ำให้ดำเนินการก่อสร้างในภาพรวมให้แล้วเสร็จก่อนช่วงฤดูฝนในพื้นที่ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนครับพื้นที่ตำบลมูโนะเป็นพื้นที่ที่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเพราะได้รับผลกระทบจากแม่น้ำโกลกการก่อสร้างพนังกั้นน้ำจึงสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับและขณะที่คณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ครับเป็นช่วงที่ฝนตกหนักด้วยไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยครับ
ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย เราเร่งแก้ไข ซึ่งซึ่งตรงโน้นเนี่ยจะต้องสร้างแล้วเสร็จก่อนที่น้ำหน้าน้ำจะมา
ครับสามร้อยเมตรครับตอนนี้เราทำไปประมาณร้อยเจ็ดสิบเมตรแล้วครับ
สามร้อยเมตร ครับอันนี้จุดสำคัญที่มูโนะเนี่ยเดือดร้อนตลอด นะครับ ตรงจุดตำบลมูโนะเนี่ยสมัยก่อนผมเป็นเด็กๆเวลานั่งรถมาเนี่ยปัญหาคือน้ำจากเนี่ยจากแม่น้ำเนี่ย อันดีที่ว่าเราได้สร้างบางส่วนแล้วก็เราสร้างต่อให้มันแล้วเสร็จก่อนหน้าน้ำขึ้นมา น้ำจะมาประมาณตุลาพฤศจิกา ก็สั่งการเหลือให้รีบรีบทำ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมชลประทานยังมีแผนระยะที่สองด้วยครับในการปรับปรุงพนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกโครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาโกลกและอยู่ระหว่างการพิจารณาโครงการใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเช่นเรื่องของการปรับปรุงคันกั้นน้ำมูโนะเกาะสะท้อนเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเขตเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสด้วยครับ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องดังหลังข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ